องคมนตรีร่วมประชุมคณะทำงานการเงินและประับภูมิทัศน์วัดสารโคดม <S <S ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งทำเนียบองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานการเงินและประับภูมิทัศน์วัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลาาเอกจอมรุ่งสว่างและนายนุรักษ์มาประนีตองคมนตรีร่วมประชุมมีระเบียบวราระต่างๆอาทิการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์วัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีชุดใหม่ การสำรวจและการจัดทำผังภูมิทัศน์วัดสารคดมและบริเวณโดยรอบปรับปรุงสถานที่เส้นทางสัญจรภายในวัดและโดยรอบปรับปรุงบริเวณเขื่อนและระบบป้องกันน้ำท่วมตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วัดสารคดมและพระพุทธชินวรวรมุนีหรือหลวงพ่อเสียนทางสื่อต่างๆด้วยปี2567พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพพระกฐินตามที่ประธานองคมนตรีขอรับพระราชทานเพื่อเชิญไปทอดถวายนวดสารคดมในวันที่12พฤศจิกายน2567 วัดสารคุดมเป็นวัดราสังกัดคณะธรรมยุทธ์เดิมเป็นวัดร้างชาวบ้านเรียกว่าวัดสานโคดหรือวัดสาลาโคดต่อมาสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ทิมกุทาธิโมอดีตเจ้าวัดวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานฝ่ายสง์บูรณะปฏิสังขรและเปลี่ยนนามวัดเป็นวัดสารคดมหมายถึงวัดของสมเด็จพระสมณโคดม ปี2517หม่อมหลวงบัวกิตยากรเป็นประธานในพิธีวางสิราเลิกอุโบสถและสมเด็จพระนางเจ้าสิริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชาทานพระราชาทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถพร้อมพระราชทานพระราชอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามาพิไทยสกประดิษฐานที่หน้าอุโบสถและได้รับพระราชทานวิสุงขับมศสีมาเมื่อปี2519นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพัน ปีหลวงทรงเคท,ทองหล่อพระพุทธชิน,นวรมุนีจำลองเมื่อปี2521ณวัดพระศรีรัตนาศาสดารามแล้วันเชิญไปประดิษฐานไว้ที่หน้าฐานชุกชีภายในพระอุบโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสดารามและสมเด็จพระนิธิถิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงผูกพัทธสีมาอุบโบสถณวัดสารคุดมและถวายผ้าห่มพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชาเมื่อปี2538 ปัจจุบันมีพระมหาอนุรักษ์ชุตินันโทผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชประดิษฐ์สถิตมาหาศีมารามรักษาการแทนเจ้าวาดวัดสารคดม